กับเอชิดอยู่สามแยก
อ้าว เรียกมาหน่อยสิ เออเหนื่อยไหมครับทุกท่าน
ครับผม
ไอ้นิกมึงมึงอะไรกับกูเนี่ย
อือฮึ
โอ้ยผมครับ
เออเอาเลยแยกกันได้อยู่ จัดใหม่
โอ้ เดี๋ยวขอขอเปิดตรงนี้หนึ่งเดี๋ยวนะแป๊บ
เดี๋ยวผมผมเตี้ยลงก็ได้เดี๋ยวผมเอาข้างหน้าก็ได้
ผมก็เหนื่อยจังเลยครับเมื่อวานให้ข่าวอย่างหนึ่งไปออกข่าวอีกอย่างหนึ่ง
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
เดี๋ยวแป๊บ
นะเหนื่อยชิบเป๋งเลยใช้คำนี้เลยได้ไหมติดเหลืองไหมติดเหลืองไหมเป๋งนี่เหลืองติดเหลืองไหม
ได้
ให้อีกอย่างออกอย่าง
นี่อยู่ใกล้กันเกินไปป่ะครับจะโดนไหมครับ
ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวตั้งไว้ให้ออกก็ได้
ตั้งแล้วก็เดินออกค่ะ
อ๋อนะครับ
บังไหมจ๊ะ
ลงลงลงนี่หน่อยได้ไหมครับ
เอากัปตันเอาไว้ที่เดิมจ้ะมันบัง
บางบางนิดนึง
เออผมอยากให้รีอาเอาไว้นั่นมาหน่อย
ยกขึ้นได้ไหมอ่ะ
ดี
มันอยู่ข้างหลังอยู่แล้วอ่ะสูงอยู่แล้วอ่ะ
ได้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 
เออ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวผม
ผมไม่มองคุณบังคับผมมองทำไม
ไม่ป้อมมา
เออ
อ๋อตกใจ
เหมือนเหมือนจะบังคับได้เนาะ
เป็นเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
เดี๋ยวมือ เจ้าชอบจับมุมนี้มุมนี้มันมีกล้อง
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรกลับครับเดี๋ยวโทรกลับ
กดไมค์เลยเด้อ ชอบจับมุมมีกล้องเจ้านะ
มีการตั้งบนเท้าด้วย
มานี่มานี่
เออเรียกำลังมาครับ
ใช่ไหม
ครับกำลังมา
เออขอหน่อยมาด่วนหน่อยจะได้ทีเดียว
บัง
อ่าเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
นิกกี้
ออกมาแล้วเรียอ๋อ บอกมาด่วนครับบอกมาด่วนครับ
นิกกี้หนึ่งในเป้าหมาย
เออยิกกี้ระวังเนอะ เรียนทุกท่านเมื่อวานนี้ผมก็บังเอิญไปให้ข่าวเขา เพราะเห็นว่าเขาบอกว่า เขาก็คือช่องข่าวสามช่องนะ นี่นี่กล้องใครโดนหางบังแล้ว ของใครช่องไหนไอ้นี่มึงลงไปก่อน
แถลงนะครับกัปตันเนาะ
ขึ้นมา
ขโมยซีนแล้ว
อันนี้พอดีเห็นข่าวที่ถ่ายทอดออกมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
มาลงมาเร็วลงมา
เพราะว่ารู้สึกว่าอะไร นะครับ
กี้แย่งซีน
สูงสูงเกิน
ที่มีข่าวไปว่าทนายสมเกียรติเนี่ยไปห้ามยูทูบเบอร์ไม่ให้ถ่ายลุง ไม่ใช่นะครับยืนยัน ทุกท่านหรือ เอฟ ซี ของทุกแต่ละคนต้องฟังนะครับ ผมแค่บอกว่า บางเวลาที่เป็นช่วงเวลาส่วนตัวเขาเนี่ย YouTube อย่าเพิ่งไปถ่าย แต่อะไรก็ตามลุงให้ถ่ายอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมก็นั่งคุยกับลุงอยู่ว่าเออลุงมาเคลียร์ตรงนี้กันก่อนเพราะว่าเขาบอกเขาไม่สนใจ เขารู้ว่าทนายเป็นยังไงเขารู้ เพราะนั้นข่าวลือหรือข่าวที่พยายามยั่วยุให้ผมแตกกันหรืออะไรกันทุกท่านจะต้อง ต้องปัดออกไปนะ ทุกท่านเป็นพี่น้องผมนะ คือผมไม่ได้เคยห้ามว่าไม่ให้ถ่ายนะแต่ข่าวมันออกไปทำนองว่า อะไรนะทนายสมเกียรติ อะไรนะเอ่อซัดลุงอะไรสักอย่างนี่แหละแม่ยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายไม่จริง ไม่จริงครับทุกคนถ่ายได้แต่ ผมเขาถามความเห็นผมส่วนตัวผมหมายความว่าอยากให้ลุงมีเวลากับครอบครัวส่วนตัวบ้างในบางช่วงขณะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายตลอดเวลาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันมันมีข่าวไปผมไม่สบายใจก็เลยต้องเดินทางขึ้นมาเคลียร์ตัวเอง ก็ถ้าพี่ๆเข้าใจอย่างนั้นก็ให้เข้าใจใหม่นะครับผมไม่เคยยืนยันว่าไม่ให้ทุกท่านถ่ายลุงนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ อะไรอะสิ่งที่ผมได้พูดไปกับลุงตอนที่ผมไลฟ์สดตรงนั้นเนี่ยผมพูดด้วยความปรารถนาดีไม่มีอะไร เมื่อกี้นี้ก็ นั่งคุยกันครับให้ดูก็ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกครับ ก็คุยกันดีๆเนี่ยนะครับก็ลุงขอถ่ายรูปสักใบวะเดี๋ยวพี่น้องก็จะรู้ว่าเราคุยกันไม่ใช่เลยนะครับก็เนี่ยก็คุยกันดีอยู่นะครับไม่ได้มีอะไร นะครับก็มีการนัดงงนัดงานกันปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาผมพูดสิบเขาไปใส่เป็นร้อยเวลาผมพูดร้อยเป็นพัน ทุกคนต้องต้องใช้สติปัญญาการแยกแยะกันเอาเองนะครับ แล้วยิ่งช่วงอืมใช่มันเกินกว่าแน่แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ลุงพลเองจะต้องตั้งสติให้มากที่สุด ได้ยินข่าวว่าสองสามวันก็ ขี่รถไปมายกเท้าให้ ขี่รถไปมามีชายชุดดำผู้หญิงชุดดำมาหลังบ้าน โอ้ยตายแล้วผมก็เลย นั่นคือก็ผมก็พูดไปแล้วว่ามันเป็นแผนยั่วยุอะไรบางอย่างซึ่งถ้าลุง ลุงไม่มีสติในการอดทน นะครับเขาก็จะพยายามหาเหตุอย่างนี้แหละในการมาถอนประกงประกันนี่แหละ หาเหตุสารพัดสารเพ ได้ยินข่าวแว่วๆอีกว่าจะมีการสร้างกลุ่มอะไรมาคัดคงคัดค้านอะไรอีกมั่วซั่วไปหมดเลย นะครับ ที่สำคัญที่สุดพี่ๆยูทูบเบอร์ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ จะต้องไม่ตอบโต้ เมื่อใดที่คุณตอบโต้เขาคุณกลายเป็นชุมชนอิทธิพลเมื่อไหร่เขาจะบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นชุมชนอิทธิพลเพราะว่า เพราะว่าลุงพลเองคุณยูทูบเบอร์ทุกคนคือคนที่อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือ YouTube ด้วยป่ะครับพี่ เป็น YouTube ด้วยป่ะครับอ๋อไม่ใช่นะครับนะ ต้องต้องใส่นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ใช้ความรอบคอบความสงบในการดำเนินชีวิตไป นะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะเตือนยังไงนะเพราะผมก็อยู่คนละที่ นะครับเอ้ยระวังหน่อยนะอย่างเงี้ย มันรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้นิกกี้
นิกกี้
ระวังหน่อยนะอ่าโอเค
เฮ้
รู้เรื่องนะ
ยรู้เรื่อง
นะครับ คือฝ่ายตั้งรับกับฝ่ายบุกบุกมันมันต่างกันนะเราไม่รู้จะ ตั้งรับยังไงบางทีบางอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่โดนกักตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีผมมองว่าเป็นเรื่องดีคือไม่ต้องออกมา นะครับเป็นเรื่องดีกักตัวไว้เมื่อกี้ผมเข้าไปก็ปิดปาก นะฮะก็ แต่เห็นแกบอกแกตรวจมาแล้ว มีใบแพทย์แล้วว่าไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไรก็โอเคก็สบายใจส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยระเบียบก็คือระเบียบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรอรีอานิดนึง จริงๆผมก็ไม่คิดทุกคนว่าผมอ้วนไหม
อ้วนขึ้นครับ
ใช่ไหมบวมไหม
บวมครับ
บวมกับอ้วนต่างกัน
อ่าบวมอ้วนเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับ
คือตอนนี้เนี่ยพอดี
อืม
ผมก็เห็นรีอาก็ไปติดต่อผมว่าเออทนายมาท้าทายผมเลย ไปหาผมที่บ้านเลย ทนายเอาไหม challenge กันอะไร challenge ผมว่ารีอาสามารถลดน้ำหนักให้เออหมายถึงทำให้ทนายน้ำหนักลงได้อะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยจริงเปล่า ผมเมื่อเช้าชั่งร้อยกิโลครับ ถ้าเป็นหมูย่างก็หมูย่างขนาดกำลังกำลังย่างกำลังปิ้งเลยครับ
มาแล้ว มาแล้วลีอา
เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วครับลีอา
เมื่อเช้านี้เอามาพอดีเลย
มาแล้วเรียมาแล้ว
พื้นที่ของกว้างนะครับทนาย
มามามาเอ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 ากล่องมาหน่อย
พื้นที่มันแคบ
พอดีผมเริ่มหยิบเดี๋ยวเอากล่องเอากล่องมาหน่อย เอาเอาผลิตภัณฑ์มาหน่อย ผมรับคำท้านะฮะวันนี้เดี๋ยวขอผลิตภัณฑ์หน่อย จริงๆตอนนี้ผมมีน้ำหนักผมผมผมรู้สึกปวดหลังแล้วก็ปวดหัวเข่า แต่ว่าน้ำหนักผมมัน มันเยอะมากในการกดแล้วก็เนี่ยหนอกหนอกคอโพนยางคำของไอ้ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า
วันนี้พวกพี่ๆเขา คิดยังไงไม่รู้ไปบ้านผม
อืม
คิดไงไม่รู้ไปบ้านผมไปท้าผม อ่าโอ้ยขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาก็บอกว่า ทนาย เอาไหมผมผมท้าเขาบอกเขาท้าผมว่า สองอันเนี้ย
อืม
ภายในสิบวันเนี่ย หรือภายในหนึ่งเดือนเนี่ยผมต้องน้ำหนักผมจะต้องหายไปสักห้ากิโล งานนี้คุณตั้มก็คุณตั้มแหละดูว่าใครจะหลอกกันนะ
อืม
อย่าให้สมเกียรติผอมนะนะ <laughs> อันนี้ผมก็ถามว่ามันคืออะไร ฟังแต่พี่มุนีพูดฟังแต่พี่ธนันพูดเฮ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะซื้อเลยอะไรอะไรเราก็ไม่เข้าใจนะเราก็คุยเป็นชั่วโมงเลย
คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
สวัสดีนะครับ